ในคลิปนี้เราก็จะเดินทางกันไปเที่ยวที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เที่ยวคาเฟ่ไร่ฉัตรดนัย ริมสะพานคาเฟ่ 188 คาเฟ่แคมป์ เที่ยวน้ำตกธารทิพย์ เที่ยวน้ำตกธารทอง และที่พักสุดชิลในค่ำคืนนี้ ไกลเจริญแคมปิ้ง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel On The Lolh นะครับ วันนี้ผมก็มาเลาะเล่นแถวริมโขงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มากับน้องแมนไปกัน ช่วงนี้ก็ออกด้วยกันบ่อยนะครับ นี่นะครับ สุดชายแดนฝั่งโขง ตรงข้ามป้ายนะครับ ก็จะมีร้านชานมไข่มุกนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้ก็เดี๋ยวแวะกินน้ำกันก่อนนะครับ แล้วดูแก้ว 20 บาท
ถูกมาก
เอ๊ะร้านได้อะไรวะ ไข่มุกก็มี อันนี้บาวชูก้านะครับ เดินทางมาถึงไกลเจริญแคมปิ้ง ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย
เราอยู่แถวนี้นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ว้าว โอ้โห ไม่ได้มานานมาก
ได้ ไปครับ เดี๋ยวไปดูเต็นท์กระโจมที่พักกันนะครับ
หนึ่งหลังผมคิดว่าเราควรจะเอาหลังนี้ไว้ เพราะว่าจะได้มานั่ง
ทำคอนเทนต์ทำอะไรใช่ไหมพี่
นั่งอะไรให้เหมาะกับ คือถ้าแมนอ่ะเขาไปอยู่บ้านอ่ะคงจะไม่เหมาะ ต้องอยู่เป็นเต็นท์เป็นโดม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไกลเจริญแคมปิ้งนะครับ ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะ
โอ้มีดอกกระเจียวด้วยเห็นไหมเราไม่ต้องไปไกลพี่
ไม่ต้องไปถึงชัยภูมิแล้วใช่ไหม
ชัยภูมิ มีดอกกระเจียวเดิน3 โล เดิน3 โลเพื่อไปดูดอกกระเจียวนี่นะ
เดี๋ยวหลังรถผมเอารีโมทแอร์ไปไว้ให้ ครับผมย้ายรถมานี่เลยนะไม่ต้องไป
โซนนี้ก็จะเป็นส่วนตัวหน่อยนะ เป็นใสๆมองเข้ามาโต๊ะข้างหน้าได้แล้วก็ห้องน้ำนะครับ นู่นนะครับทรง A-frame ก็มีนะว่างหลังหนึ่งว่างั้น ตอนนี้ก็กำลังแนะนำห้องพักกันอยู่นะ ว่ามีแบบไหนสไตล์ไหนกันบ้างเมื่อกี้ก็เข้าไปในเต็นท์กระโจมนะ แบบบ้านเป็นหลังนะครับก็มีนะทรง A-frame
อาจจะเอาไว้สักหลังนึง
แล้วมาดูหลังนี้นะ
ใครจะมาหรือพี่
โอ้เป็นเต็นท์ก็มีแอร์ด้วย
นี่คลิปรูปอยู่นี่
เป๊ะ
เฮ้ยอลังการ
เนตูเล่ไฮเค
มีแอร์ด้วยอ่ะ
มีแอร์ด้วย
ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆ
ห้องน้ำเปิดดูได้เลยหรือว่าพี่เอ็มจะปีกตัวมานอนนี่ก็ได้มันเป็นแอร์สบายอยู่ แล้วก็ แมนกับเพื่อนก็นอนหลังนั้นจะได้นั่งทำงาน แล้วเราเอาสองหลังนี้เนาะ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือ
เพราะว่าเดี๋ยวให้ลูกค้า walk in จะได้
กระจกโอเคอยู่นะ
ง่ายๆครับ
เราก็ขยับรถมานี่ขยับรถมา
คืนนี้เราจอดรถไว้นี่นะครับ เมื่อกี้ดูห้องพักตรงนี้ที่เป็นโซนเต็นท์แล้วก็มีแอร์มีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ เราจะนอนโซนนี้นะ เป็นกระโจมขาวนะครับ แล้วก็มีบ้านอีก2หลัง A-frame แล้วก็มีจุดนี้อีก3หลังนะครับ น่าจะเป็นกระโจมเหมือนกันนะ3หลังตรงนี้ แต่ก็แอร์ทุกที่นะ
แล้วก็
เปิดไฟในโดมด้วย
ครับ
เป็นกระจมนะครับมีโซนนอน มีตู้เย็นนะครับให้ด้วยกาน้ำร้อนมีครบนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับ
นี่ก็จะมี
ที่ไปออนเดอะเลาะ
สวัสดีครับ
เรา เจอกันจริงๆจังๆสักที
<laughs> ก็จะมีที่ตากผ้านะครับแล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนมีตู้เย็นให้นะ ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็มีแก้วน้ำกระจก
จากุชี่ด้วย
มาดูในห้องนะ
พี่มีจากุชี่ด้วย
เฮ้ยมีอ่างจากุชี่ด้วย
ได้
เอาดิ
เฮ้ยเป็นส่วนตัวอยู่นะ
อาบน้ำไหม
ใช่พี่เดี๋ยวผมอาบน้ำโชว์
มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ ไอ้ลูกเพจ
แมน 9 นิ้วรู้จักเปล่า
เฮ้ย
เรื่องลูกเพจจะอ้วกไหมอย่างเงี้ยมา
นิ้วกุดไหม
นะแมน9 นิ้วคนบัตรคนพิการยังมีอยู่เนี่ย
นั่นไงเปิดไฟแล้ว
นี่เต็นท์กระโจมนะ
นอนนี่แล้วก็ไป
ทำไมอันนี้มันดูเล็กกว่าที่เราอยู่อ่ะอันนี้นอนได้แค่2คน
ใช่
น่าจะไป
ของเรามันห้องใหญ่พี่
อ๋อของเราเป็นห้องใหญ่
ใช่ครับห้อง VVIP ครับพี่
VIP ได้
VVIP VHIV GPE
ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวก็มีผ้าม่านนะครับ
โอ้ดีนะ ตรงนี้ก็โอเคนะ
แล้วก็มีที่ให้นั่ง
มาข้างบน
ชมโขงนะครับสวีทกัน2คน
แต่ข้างบนก็
แล้วก็อ่างจากุชี่นะ อ่างก็ส่วนอ่างนะครับห้องน้ำก็มีนะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ
เอาต่อ
นี่เราจะไม่มีอะไร
ห้องน้ำก็ชักโครก อ่างล้างมือเครื่องทำน้ำอุ่น ครบทุกอย่างนะครับ สามหลังนี้ก็น่าจะเหมือนกันหมดเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นไทยเดียวกัน
เอาเป็นไทยเดียวกัน นี่นะครับอีก2หลัง มาครับหลังต่อไปตรง A-frame นะ
เตรียมนำเลย
เราเอาความเรียวนะครับไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ
ว้าว
เฮ้ยแบบเป็นบ้านก็มีนะ
มีตะข่ายให้นั่งเล่น มีจากุชี่
อันนี้ก็ จะมีความเป็นส่วนตัวอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็ <laughs> เก็บเสียงนะครับ แล้วก็มีม่าน สำหรับหนุ่มสาวนะ โอเคนะ ถ้าต้องการสไตล์นี้ก็ได้นะครับนี่มีอ่างอาบน้ำด้วย แล้วก็มีจุดนี้นะให้นั่งเล่นนะ ดูนะครับ ดูความชิลนะครับท่านผู้ชม ชิลกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เผื่อเพื่อนๆชอบบรรยากาศกางเต็นท์นะ ก็สามารถกางบริเวณนี้ได้ด้วยนะครับ กลับมาจุดนี้ก็จะเป็นซุ้มกาแฟนะครับ ฝากสถานที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ไกลเจริญแคมปิ้ง
ถ่ายรูปแล้ว
พี่ยังไม่พี่ก็บอกว่าพี่รู้จักนิสัยกันแล้วแหมพี่ก็น่าจะรู้ดิ
เวลาไปกินอาหารญี่ปุ่นนี่เด็กเสิร์ฟต้องจำได้เลยใช่ไหมว่า
จำได้
มาถ่ายรูปให้หน่อย
ใช่ครับ
อ๋อแม่เราถ่ายให้ละไปกับแม่กันละ
ก็นั่งเมาส์มอยกันนะครับ จนดึกเลย ตอนนี้ก็ ตี 1:30แล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เช้า เมื่อคืนนี้แอร์โคตรหนาวเลยนะ ภายในห้องก็ บรรยากาศประมาณนี้นะ แล้วเมื่อวานก็นั่งกินกันข้างนอก จุดนี้นะครับ นั่งกินกันตรงนี้แล้วก็ข้างหลังก็เป็นริมโขงนะ ฝั่งนู้นก็เป็นประเทศลาวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมนะว่าวันนี้เราจะไปไหนกันต่อนะครับ โอเคครับอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ นั่งเล่น คีย์บอร์ดสักบทเพลงนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันนะครับ มีมื้อเช้าให้ด้วยนะครับที่พักตรงนี้ เฮ้ยนี่มีไข่กระทะ แล้วก็โจ๊กนะครับ ก็กินมื้อเช้ากันเสร็จนะ มีโจ๊กแล้วก็ไข่กระทะแล้วก็ นี่นะครับเอสเปรสโซ่ แล้วก็มีมุมนั่งชิลนะเป็นระเบียงนะครับ ชมแม่น้ำโขง 10:40นะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
เพิ่งได้ออกเพิ่งกินข้าวชิลเกิน
ยังไม่ได้ออกอยากอากาศเลย
ยังไม่ออกด้วย
<laughs> เดี๋ยวแค่ขยับมาเป็นหน้าคาเฟ่
เดี๋ยวเราไปอีก2คาเฟ่กันนะครับ
แต่ก่อนจะไปสองคาเฟ่เอาตัวเองออกจากคาเฟ่นี้ให้ได้ก่อนนะ มาถึงตัวบ้านม่วงครับขับรถมาไม่กี่นาทีครับ 1-2 นาที จากไกลเจริญนะครับเราก็จะ มาเจอกับแยกที่เลี้ยวไปโรงเรียนนะครับ ให้ผู้นำทางไปแล้ว รถซิ่ง <laughs> ผู้นำทางฮะ นี่หมู่บ้านใหญ่นะครับมี พวกเนื้อสัตว์พวกอะไรขายนะถ้าเราอยากทำอาหารนะครับถ้าไม่ได้เตรียมมาจากตัวอำเภอครับ ก็มีอยู่ เดี๋ยวนะต้องเลี้ยวขวา เอาเล่มเข้าเลยได้ไหมเนี่ยไม่มีเงินใช้นะ <laughs> จุดสังเกตคือจะมีปั๊มน้ำมันนะครับอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับเป็นพีทีสีเขียวนะ
พีที
ก่อนถึงพีทีเราเลี้ยวขวา ตามป้ายไปโรงเรียน
บ้านวังมน
บ้านม่วงบ้านนนมน
บ้านม่วง
เลี้ยวเข้ามา แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆตามเส้นทาง
เราก็ได้ชาเขียวมะนาวมาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ร้านนะครับ ว่ามีจุดนั่งจุดอะไรยังไงนะ เดินเข้ามานิดนึงก็ได้เสียงลำธารแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟู้ดโซนนะครับ กินอาหารตามสั่ง
ดอกกระเจียวปีนี้ไม่ไปนะพี่
ทิปอะไรนะ
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวนี่ไงเต็มเลย
เจอแล้วเนี่ยทุ่งดอกกระเจียว
เออเราไม่ต้องไปแล้วนะครับชัยภูมิ
ชัยภูมิ ยกเลิก
<laughs> โซนนี้จะเป็นโซนคาเฟ่นะครับเลี้ยวขวา
ซ้ายที่เป็นร้านอาหารนะฮะ
ใช่
โซนโซน
เฮ้ยที่นั่งข้างลำธารนะครับริมธาร
ลงไปได้
บรรยากาศโคตรดีอ่ะ
แต่อยากคาดหวังว่าเราจะลงไป แต่เขาลงในต้องแบบ
จุด ไกลสุดน่าจะมีเก้าอี้ให้นั่งถ่ายรูปนะครับ จุดนี้น่าจะสวยสุดแล้วนะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ไร่ฉัตรดนัยนะครับที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะบรรยากาศโคตรดี ข้างหลังมีริมธารนะครับเสียงน้ำไหล แล้วก็นี่นะครับชาเขียวมะนาว เราก็มาถึงแล้วนะครับ ริมสะพานคาเฟ่ไปเดี๋ยวเข้าไปดูภายในร้านริมสะพานคาเฟ่นะครับ
ก็แบ่งก็ได้ ค่ะโล2 ขีด
เดี๋ยวพี่เอาต่างหาก
ผมขอสองถุง
โอเคค่ะ
มีอีกถุงไหมผมจะเอาสองถุงเหมือนกันหรือหมดแล้ว
มีอีกถุงเหรอ
ซื้อง้อกันนะ
เดี๋ยวพี่แบ่งเป็นโลนึงให้ได้ไหมครับพอดีผมซื้อฝากพี่ปุ๊กกี้ อันนี้ของเรากิน
ถุงแล้วเนาะ
แบ่งกันชิมมันเหลือแค่นี้แหละ
ค่ะค่ะเดี๋ยวแบ่งให้ เดี๋ยวแบ่งเป็นถุงแบ่งครึ่งหนึ่งก็ไม่มีที่
นี่ไงแมนสวนเงาะ
ก็เลย
อ๋อ
อ๋อเขามาฝากเหรอ
เด็ดกินได้เลย
ของพี่ยังไม่สุกเหรอ
ของพี่ยังไม่สุกตรงนี้เขาเก็บไปเมื่อกี้
นี่มีชิงช้าด้วยนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ บราวชูก้าปั่น ริมสะพานคาเฟ่ ออกจากริมสะพานคาเฟ่นะครับ เราจะไปที่น้ำตกธารทิพย์กันต่อนะครับ ถึงแล้วนะครับวนอุทยานน้ำตกธารทิพย์ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะครับ น่าจะประมาณกี่เมตร ชั้นที่175 เมตร ชั้นที่2 235 เมตร ไปไหม ไม่ไกลนะ <laughs> แต่ก็เหนื่อยอยู่นะ
มันชันไง
น้ำก็ไม่ได้เอามาเลย เขาบอกว่า ให้สังเกตตรงนี้ ถ้ามีน้ำแสดงว่ามีน้ำตก
มีไหมเนี่ย
ถ้ามีน้ำตรงนี้มี
มีน้อย
ครับ
มันแต่ข้างล่างทำไมมันเยอะเท่าวะ ตอนที่มากับจอนเนี่ยโอ้ท่วมขึ้นมาตรงนี้เลยนะ
เหรอ มีเสียงอยู่
คนโดดใส่ <laughs> ต้นไม้ใหญ่ล้มเลยเหรอโค่นต้นไม้ใหญ่เลยเหรอ
มันล้มเองผมว่านี่ มันกลวงตรงกลาง
ได้อยู่
โอ้สวยสวยสวย ตั้งกล้องถ่ายแบบ slow slow
อืม
เอ้ยลอง exposure ถึงแล้วนะครับ น้ำตกธารทิพย์นะครับ อันนี้คือชั้นที่1นะ แต่ว่าจะมีทางขึ้นให้เดินไปชั้นที่2นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราขึ้นชั้นที่2กันต่อนะครับ ทางก็ค่อนข้างชันเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ สูงเอาเรื่องนะครับ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ
ถึงแล้วนะครับ น้ำตก ธารทิพย์ชั้นที่2แค่นี้ก็หอบแล้วน่าจะ200 เมตรไหม <laughs> ชันนะชันเติบอยู่ <laughs> เอาเรื่องอยู่
เย็นดีชอบมากเลย ถ้าสมมติว่าโดดเฉยๆนะโดดจากตรงโน้นลงมาไปคิดว่าความลึกของน้ำมันจะรับกันได้ไหม
น้ำตกธารทิพย์ตรงนี้ก็มีจุดให้เล่นน้ำนะครับ2จุดนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันจุดที่2นะครับ เด็กๆก็กระโดดเล่นน้ำกันนะ ตรงนี้ก็มีความลึกประมาณหนึ่งนะครับ ก็มีปีนขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมานะ ข้างบนก็สูงเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ไม่มีทางเดินขึ้นแล้วนะครับ รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้ขึ้นแล้วนะ ช่วงนี้น้ำกำลังเพิ่งมานะครับ พอดีฝนเพิ่งเริ่มตก ก็เริ่มมีน้ำนะครับ ตรงนี้คือธารทิพย์ เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปที่ธารทองกันต่อนะ ธารทองก็จะอยู่ใกล้ๆวัดผาตากเสื้อนะครับ ที่มีสกายวอล์กนะครับ
คาเฟ่ ตายแล้วลืม
คาเฟ่ เนี่ย
คาเฟ่ชื่อ188คาเฟ่นะฮะไม่ใช่11ไม่ใช่168มันคือรูทถนนปะถนนหลวงหมายเลข188อะไรอย่างงี้ป่าวะไม่น่าใช่นะ
ประมาณนี้แหละ มันรุ่น 12
เพราะว่า อันนี้มันถนน ชนบทมันน่าจะเป็นเลข4ตัว โอ้ biker เยอะนะ ถึงแล้วฮะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่188นะครับ โอ้มีรถแคมป์นะครับมีรถให้พักด้วย เป็นห้องพักนะครับ บรรยากาศดีนะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปกินน้ำเย็นๆกัน
เป็นแบบนี้
นี่ไงนี่ เจ้านี้เข้ามาบ่อย
ใครอ่ะอ๋อพี่เอกเหรอ
<laughs>
ไหนล่ะไปกันเอาไปแปะไหม
ไม่ได้ของเรา limited
หลายคลิปมากเลยพี่เอากาแฟปะ
3คาเฟ่แล้วนะครับ ไม่ไหวละอันนี้กินโกโก้ปั่นนะครับ188คาเฟ่แคมป์ ทำไมว่าแคมป์ก็นี่นะมีรถแคมป์นะครับ รถแคมป์มี3หลังนะครับ บรรยากาศฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะครับอันนี้คือแม่น้ำโขงนะครับ แยกนี้คือไปวัดผาตากเสื้อนะครับ ที่มีสกายวอล์ก ตอนนี้เราก็มาถึง น้ำตกธารทองกันนะครับ สวนลุกขชาติน้ำตกธารทองนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ก่อนอื่นก็น่าจะไปลงชื่อนะ ที่จุดลงทะเบียน โอ้น้ำเยอะมากนะครับ วันนี้ก็31พฤษภานะ2568นะครับ ก็ หลังจากนี้น้ำก็น่าจะใสขึ้นนะครับ ต้นน้ำก็มาจากทางนี้นะครับ แล้วก็จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ เหมือนมีทางให้ไปต่ออยู่นะครับ แต่ผมคงไม่เดินไปแล้วนะ
จุดนี้ก็ น่าจะสูงสูงแล้วก็วิวสวยแล้วนะ จริงๆมันสามารถเดินข้ามโขดหินตรงนี้ไปได้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาชุดมานะ ก็คงไม่ได้ลงเล่นน้ำนะครับ คงมาถ่ายอัปเดตบรรยากาศให้ดูเผื่อ เพื่อนๆนะครับ อยากจะมากัน มาแล้วอุดรไรเดอร์นะครับ กับอาจารย์ตู่นะ ออกมาอุดรตั้งแต่7 โมงนะตอนนี้เท่าไหร่
บ่ายไหนแล้ววันนี้
ไปสองเพิ่งมาถึง
ไปสอง ผมไปถึงน้ำตกตาดน้อย เที่ยง โคตรอีตนคนบลูเลย
ทำไม
เขาจะปักหมุดน้ำตกยุงทองใช่ไหม มันพาไปข้างหลังอุทยาน ทางแม่งป่าแบบทางเละเลยรถเก๋งเข้าไม่ได้
มอไซค์ไปได้ไหม
มอไซค์ได้ไปถึงเลยโคตรอีตนเขาเจ้าอ่ะยางจนว่าเหงื่อซัดออกมาคลาออกเว้นเนาะ
ได้ ถ่ายคลิปมาไหม
เยอะเยอะเยอะหามาเยอะ
โอเคเดี๋ยวดูช่องบุญไรเดอร์นะครับน้ำตกอะไรนะ
ได้ครับ น้ำตกยุงทองกับตาดน้อย
ยุงทองกับตาดน้อยเนาะ
สวยครับบอกเลยตอนนี้ไปวันนี้ยิ่งสวย
เขตอะไรเขตอุดรไหม
อุดรครับนายุง
นายุง
ใช่ใช่แต่ว่าแนะนำนะครับให้เข้าฝั่งอุทยานนะครับ ใครจะไปถ่ายคลิปของน้ำตกยุงทองนะครับ ห้ามปักหมุด แล้วไปเข้าฝั่งบ้านอะไรนะ หออะไรนะ ลาดหอคำห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะมันเป็น
<laughs>
ทางป่าเลย
ทางลุยไหมลุยตมไหม
ป่าแบบ ลุยขี้ตมด้วยละ
เฮ้ยเป็นตะบันด้วย
เบือนขี้ตมโอ้มัน
ป้านแต่คลิปเป็นตอนสนุกแท้
สำหรับคลิปเที่ยวอำเภอสังคมก็คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ